ปัญหามันเกิดซ้ำซ้อนค่ะวันนี้ คุณผู้ชมคะชาวบ้านบอกว่าทำไมต้องซีล็อกอีกอะเมื่อวานตอนเย็นก็เลยมีเอกสารด่วนมาแจ้งว่าไม่ต้องละชาวบ้านมาแค่บัตรประชาชนใบเดียว แล้วก็มีบัญชีธนาคาร
แสดงว่าไม่ต้องเขาบอกว่าเป็นบัตรประชาชนหรือไม่ก็เป็นพร้อมเพย์คุณผู้ชมน่าจะรู้จักพร้อมเพย์กันแล้วแหละพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะได้เลยทันทียืนยันตัวตนได้เลย ไม่ต้องใช้เอกสารซีล็อกเพราะเมื่อวานนี้ดราม่ามันเกิดตอนเช้าเลยที่แบบต้องเอกสารซีล็อกแล้วบางคนทะเบียนบ้านก็ไม่มีบัตรประชาชนสำเนายังต้องไปหาเครื่องถ่ายเอกสารอีก
ค่ะ
เพื่อมาซีล็อกอีกและจ่ายตั้งกี่บาทเพื่อจะมาขอรับเงินเยียวยา 9,000 สุดท้ายตอนเย็นสั่งโชะไม่ต้องใช้สำเนาซีล็อก ใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาได้เลยวันนี้พี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ได้รับผลกระทบก็เอาบัตรประชาชนมา เกิดปัญหาอะไรอะคุณฝ้าย
วุ่นวายไปหมดเลยค่ะวันนี้กลุ่มของชาวบ้านที่เขาลงออนไลน์เขาบอกว่าลงออนไลน์ไม่ได้เลยระบบล่ม
เอ้า
เว็บล่มทั้งวันส่วนคนที่เดินทางมาที่ศูนย์ที่จะต้องมายื่นเอกสารอุตส่าห์ขุดเอกสารขึ้นจากน้ำขึ้นมาได้นะพอมาถึงเอ้าไอ้ใบที่จะต้องกรอกเนี่ยมันจะต้องมีใบเจ้าหน้าที่ให้ลงทะเบียนถูกไหมคะ ไม่พอ เห็นว่าเอกสารเนี่ยนะเจ้าหน้าที่บางทีเขาเป็นพวกอบตเป็นเทศบาลเนาะ
เทศบาล
เทศบาลซีล็อกมาเท่านี้ คนมาเยอะเกิน ซีล็อกมาไม่พอเพราะอะไรรู้ไหมเครื่องซีล็อกของเทศบาลอะจมน้ำเจ้าหน้าที่ก็ต้องออกไปปากซอยเพื่อจะเอากระดาษเนี่ยลงทะเบียนไปซีล็อกมาให้ใหม่ชาวบ้านก็เลยชุลมุนวุ่นวายกันแบบนี้คุณผู้ชมคะเทศบาลนครหาดใหญ่ตั้งโต๊ะตั้งแต่เช้าเขาบอกวุ่นวายตั้งแต่เช้าเลยเพราะชาวบ้านมาถึงเอกสารก็ไม่พอชาวบ้านก็ไม่รู้ขั้นตอนการลงทะเบียนบอกหู ชุลมุนวุ่นวายโวยเจ้าหน้าที่บอกว่าไงรู้ไหมเสียเวลาฉันมากเลยลุงนี่เอาเวลาทำความสะอาดบ้านดีกว่าอุตส่าห์มาแต่เช้าไม่มีระบบอะไรเลย
แจ้งนะคะเจ้าของบ้านยื่นบัตรประชาชนเดียวเท่านั้นบ้านเช่ายื่นสัญญาเช่าถ้าไม่มีสัญญาเช่าต้องผู้ให้เช่ารับรองนะคะมีใบรับรองมารับที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะบ้านไม่มีเลขที่ ให้สมาชิกสภาเทศบาลให้ประธานชุมชนรับรองพรุ่งนี้จะมีสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ประธานชุมชนมาอยู่ที่นี่นะคะพร้อมกันทุกเขตนะคะไม่ต้องไปหานะคะพรุ่งนี้จะให้มานั่งที่นี่ทุกเขตเลยนะคะเราไม่ต้องรีบนะคะไม่ต้องรีบเพราะฉะนั้นเอกสารพรุ่งนี้จะเตรียมให้แบบจัดเต็มนะคะพรุ่งนี้วันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคนมาขอเยอะมากแล้วเราจะไม่ทันนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่วันนี้ในเครื่องถ่ายเอกสารก็จมน้ำหลายๆอย่างก็จมน้ำเราต้องขอโทษด้วยค่ะขอโทษอย่างแรงถ้าเกิดว่าใครมาพรุ่งนี้ได้นะคะขอให้มาพรุ่งนี้ใครลงทะเบียนทางออนไลน์ได้ขอให้ไปลงทะเบียนทางออนไลน์นะคะเพราะว่าจะมีการตรวจสอบได้อย่างรวดเร็ว
อย่าไปว่าพี่เขานะพอพี่เขาเนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่หน้างาน
ค่ะ
ผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะเขาออกมาชี้แจงประกาศผ่านไมค์ให้แล้วเนี่ยแสดงว่าพี่เขาใจเด็ดพอสมควร เพราะเอกสารคุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่าจะใช้บัตรประชาชนใบเดียว ถูกไหมแล้วคุณลงทะเบียนออนไลน์มาแล้ว สิ่งสำคัญคือ ต้องมีเจ้าหน้าที่เซ็นรับรองว่าบ้านคุณน้ำท่วมจริง แล้วถามว่าเจ้าหน้าที่ไปไหน ต้องประชาชนทำนี้แล้วนะได้เอกสารแล้วนะต้องไปวิ่งแร่หาเจ้าหน้าที่อีกนะฮะคุณผู้ชมให้เขาเซ็นเอกสารยืนยัน จนวันนี้พี่เขาบอกว่าอ๋อวันนี้ไม่เป็นไรนะคะเอกสารไม่พอที่มาชี้แจงคือซีล็อกไม่ได้เพราะ เห็นใจเทศบาลด้วยเทศบาลน้ำก็ท่วมเครื่องซีล็อกพังต้องออกไปข้างนอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มให้เลยแล้วจะให้สธ.กับผู้นำชุมชนมานั่งตรงนี้เลย แสดงว่าเมื่อวานที่ทำมาเมื่อวันก่อนที่ทำมาจนถึงวันนี้ มันก็ยังไม่มีระบบนั้นเกิดขึ้นถูกไหม จนสุดท้ายแล้วก็ ต้องกลับบ้านฮะเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมฮะ
คือกฎเนี้ยมันเพิ่งเริ่มเมื่อวานไงเรื่องที่ให้เจ้าหน้าที่เซ็นน่ะเขาก็เลยชาวบ้านก็ยังไม่ทราบ คือมันแก้ปัญหาเป็นเปราะๆเข้าใจใช่ไหม
แล้วทำไม เออ เออ
ตอนแรกที่เขามาที่เขาบอกว่าเอกสารเขาไม่มีเอกสารเขาจมน้ำเขาบอกอ้าวไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวให้ ผู้นำชุมชนเซ็นให้ พอเขามาถึงก็มีปัญหามันมีปัญหาแก้เป็นเปราะๆไป
จนสุดท้ายแล้ววันนี้มีพี่คนหนึ่งมา แล้วก็มีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม บอกว่าเฮ้ยฉันก็มานะและฉันมาเนี่ยมาต่อแถวทั้งวัน จนสุดท้ายแล้วไม่มีระบบไม่มีระเบียบอะไรเลย และแบบนี้ต้องให้ผมรออีกเมื่อไหร่ บอกหน่อยได้ไหม ลองดูฮะ
ทำมาหากินนะพี่ไม่ใช่บอกว่าไปตรงนี้ไม่ครับเปิด ล่าสุดบอกเขาว่าคือแม่เอกสารรับแต่ยังบอกว่าให้มีบัตรประชาชนใบเดียว วันที่คุณมีอะไรเอกสารคุณจะมีเอกสารได้ยังไงอ่ะ
ไม่เอกสารนั้นเฉพาะบ้านเช่า ใช่
และที่ว่ามีบัตรประชาชนใบเดียวคืออะไร
เจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านค่ะ
บ้านค่ะเจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้านอ่ะเจ้าบ้านที่มีทะเบียนบ้านนะคะอันนี้หนูเช่า
เจ้าบ้านอ่ะ บ้านที่มีชื่อเจ้าบ้านนะคะ ได้บัตรประชาชนใบเดียว ผู้เช่าก็คือต้องใช้เอกสาร
แล้วผมถามคุณว่าเมื่อไหร่ได้เงิน
ถ้าสมมติว่าทำเสร็จเขาโอนเงินเข้าเลย
เมื่อไหร่พรุ่งนี้เช้าได้ไหมผมต้องไปซื้อกับข้าวตอนเช้า
หนูตอบไม่ได้เพราะว่าเงินนี้รัฐบาลเขาเป็นคนเข้าค่ะ
เงินโอนมาหรือยัง
ยังค่ะเป็น
อ้าวมันก็ใช่ดิผมต้องเติมเซ่สิกันเนี่ย จะรอทำไมไม่รอไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวสะท้อนให้นะคะ
เอาว่าไป
คุณผู้ชมคะคือมันไม่ไหวแล้วเพราะว่าไหนบอกบัตรประชาชนใบเดียวไงพอมาถึงเอ้า1 2 3 4 5 6 7 8อะขั้นตอนอะ
คือเหมือน คือพูดตามตรงนะ อันเนี้ย อ่ะคุณผู้ชมฮะตามหลักสากลเขาแบ่งเป็น3ระยะเนาะก่อนน้ำท่วมเราก็เตือนล้มเหลวระหว่างที่น้ำท่วมอยู่การอพยพช่วยเหลืออ่ะพูดตามความหลักความจริงมันช้าฮะ
ช้า
ได้ไม่เต็ม 100% ข้าวก็แจกไม่พอหลังที่จะต้องฟื้นฟูระบบก็ไม่ได้มีการเตรียมรองรับเอาไว้วันที่1เฟลถูกไหม1 ธันวาเฟล วันนี้วันที่2อ้าวเฟลอีกเดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้วันที่3จะ fail อีกไหมถ้า fail อีกนี่แฮชแท็กเลยนะแฮชแท็กเลยนะสุดท้ายแล้วก็บอกว่า3วันติดไหมไม่รู้ฮะแต่วันนี้มีอีกคนหนึ่งที่เขาบอกเขาไปรอทั้งวัน ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
คุณดาวค่ะคุณดาวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มีคน บอกว่าต้องรีบไปนะเดี๋ยวเขาจะเปิดแค่ไม่กี่วันคุณดาวบอกให้รู้ไหม ฉันเนี่ยนะบ้านก็กำลังคลีนนิ่งน้ำเพิ่งจะมาบ้านเนี่ยเพิ่งจะได้ทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเดี๋ยวก็ต้องรีบเอาไปให้ผู้จิตอาสาที่เขาซ่อมให้เพราะกำหนดเขาอยู่แค่ 3-4 วันเหมือนกัน คือช่วงนี้ไอ้นี่ก็ต้องทำไอ้นั่นก็ต้องทำแล้วยังจะปิดเร็วอีกเหรอ
เพราะเอกสารไม่พออีกเหรอ และฉันจะไปพึ่งใครได้เพราะที่พึ่งเดียวของฉัน ก็คือรัฐหรือเปล่าและฉันก็มาตามสิทธิ์เหมือนกับที่คุณบอก เยียวยาไปก่อน 9,000 ข้าวเนี่ยสตุ้งสตางค์บางบ้านไม่มีเลยหมดตัวติดลบจะเอาตังค์ตัวนี้ 9,000 ไปซื้อข้าวให้ลูกให้หลานกิน สุดท้ายแล้วปิดจ้ะเดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้ลองดูฮะ
ตอบข้อซักถามได้นะคะโทรไปที่074 200,000ได้เลยแต่พรุ่งนี้นะคะรับปากว่าจะจัดสถานที่ตรงนี้รับปากค่ะว่าคืนนี้เราจะถ่ายเอกสารแล้วก็แบบฟอร์มให้แบบจัดเต็มนะคะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆอย่าเพิ่งแย่งกันเพราะว่า เราเนี่ยคือขยายระยะเวลาเนี่ยไปจนถึงสิ้นเดือนในแต่ละวันนะคะ 7:30 นเนี่ยคือระบบในเรื่องของการลงทะเบียนออนไลน์ได้สำหรับเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะประมาณ 40,000 รายแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไปที่ช่อง
คุณผู้ชมคะคือคุณป้าเนี่ยมาถึงแต่ได้ยินเสียงที่ประกาศข้างหลังใช่ไหมว่าเราขยายเวลาถึงสิ้นเดือนค่ะคุณป้าก็เลยบอกโว้ยแล้วทำไมไม่รีบคิดให้มันก่อนหน้านี้ก็ไหนบอกวันที่5วันที่5ฉันก็รีบมากวีกวาดมาเนี่ยบ้านก็ยังทำความสะอาดไม่เสร็จข้าวของเดี๋ยวจะเอาไปให้น้องจิตอาสาเขาก็จะปิดวันที่5เหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะโอ้ตายปวดหัวจัง
แล้วเรื่องขยายเวลาจนถึงสิ้นเดือนที่เจ้าหน้าที่ประกาศข้างหลังเพิ่งประกาศวันนี้ หลังจากที่เห็นว่าชาวบ้านชุลมุนแล้วมันโกลาหลไปหมดแล้วเพิ่งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านว่าเฮ้ยวันนี้หน้างานวุ่นไปหมดเลยนะเอกสารก็ไม่เรียบร้อยเรื่องของเว็บไซต์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมไม่ลงออนไลน์วันนี้ระบบล่มนะคะแห่กันลงออนไลน์เพราะฉะนั้นวันนี้มันมีความทุกข์ของชาวบ้านเขาเยอะมากมีอีกครอบครัวหนึ่งเห็นบอกวันนี้ร้องไห้เลยจะใช้เทคโนโลยีเหรอดิจิตอลเหรอเอาแล้วคนแก่ทำไงอ่ะ
คนแก่ไม่มีคนแก่80ป่วยติดเตียงก็มี แล้วไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้เอา กระเบียดกระเสียนเดินทางมาคุณผู้ชมฮะสุดท้ายแล้วไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนใช้ คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะเจ้าของบ้าน บางทีอ่ะ อยู่กันอายุเยอะแล้วอ่ะไม่มีลูกไม่มีหลานโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ได้เป็นสมาร์ทโฟนแบบนี้นะเป็นระบบแบบกดๆนะฮะคุณผู้ชม เป็นกดแป้นพิมพ์อยู่เลยอ่ะแป้นตัวเลขอ่ะ สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าก็ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้ววันนี้ รัฐบอก 9,000 โอนผ่านทางไหนนะ
พร้อมเพย์
พร้อมเพย์และถ้าไม่มีอ่ะ เป็นสมุดบัญชี book bank อ่ะได้ไหมหรือไม่ได้อีก ลองฟังดูฮะ
ค่ะเชิญได้เลยนะคะด้านหลังค่ะด้านหลัง
น้องคุยกับพี่น้องคุยกับพี่ น้องคุยกับพี่
แถวเลย
เอาคุยรายละเอียดค่อยๆคุย
คือการ
เจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินมาให้บริการท่านนะคะ
ไอ้ธนาคารผู้สูงอายุอ่ะ คนอื่นก็เหมือนกันพี่เชื่อดิถามได้เลย
พร้อมเพย์นะคะผูกด้วยพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะคะ
คือ หลักเกณฑ์
คนแก่มีพ่อแม่ไม่มี
ค่ะเชิญได้เลยนะคะด้านหลังค่ะด้านหลัง
น้องคุยกับพี่น้องคุยกับพี่ น้องคุยกับพี่
เอาคุยรายละเอียดค่อยๆคุย
คือการโอนเงินเนี่ย
มีพร้อมเพย์ของธนาคารออมสินไหมคะที่ยังไม่ได้ผูกกับบัตรประชาชน
การโอนเงินเนี่ยเขาโอนตามเลขบัตรประชาชน
ขอเชิญนะคะ
เข้าใจแต่ว่าแกไม่มีพร้อมเพย์
ต้องเอาบัตรประชาชนของคนแก่
เราจะไปที่ไหนน้ำท่วมหมดแล้ว
ถึงรับไว้ก็โอนไม่ได้ น้องเข้าใจยัง
รัฐบาลต้องแก้นะพี่ไม่ใช่ไม่ให้ประชาชนแก้คนแก่บางคนไม่มีแบบฟอร์มที่จะเซ็นด้วยซ้ำถ้าไม่มีลูกหลานทำให้อัน
แล้วถ้าเกิดว่าให้เขามาทำบัญชีพร้อมเพย์ก็ไม่สะดวก
แล้วแกจะมาได้ยังไง80 ปี
หนังสือใบมอบอำนาจ มาให้พี่ไปทำได้ไหม
เอาเอกสารวิ่งไปที่บ้านอีก
ไม่ประเด็นคือเพราะถ้าเกิดมอบอำนาจอะแกน่ะใช้สิทธิ์ของที่บ้านแกแล้วด้วย
ต้องไปธนาคารอีกเป็นเจ้าบ้านของบ้านที่โคหงแล้ว
แล้วก็ลูกสาวแกก็ใช้สิทธิ์ของบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นของลูกสาวและบ้านหลังของคุณลุงที่อยู่ด้วยกัน
ใช่ แล้วแกก็ป่วยตอนนี้ป่วยหมดเลยเมื่อวานไปห้องฉุกเฉิน
มีแต่คนแก่ทั้งนั้นซึ่งไม่มีบัตร
4 คน
ขอโทษนะคะ
ข้าวสักห่อยังไม่ได้เลย
ขอ
เลขบัญชีอ่ะเขาจะโอนให้พร้อมเพย์เจ้าของบ้าน
อืม
เจ้าของบ้านที่ตากับยายอยู่อ่ะใคร
แกเนี่ยลุงคนนี้ 78 ปี
ลุงแต่ลุง78 ปีไม่มีพร้อมเพย์
ไปธนาคารไม่ได้เลยคือแกมีแต่สมุดธนาคารของแกนี่แกก็ให้สมุดธนาคารของภรรยาที่มอบอำนาจให้ภรรยาในการเงินผู้สูงอายุ
เดี๋ยวพี่ลองถามเดี๋ยวลองถามออมสินให้
นี่
และเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถจะตอบคำถามได้ได้แค่บอกว่าพี่ลองไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคาร
คุณได้ยินข้างหลังไหม
ทำไม
ค่ะเชิญได้
โอนผ่านระบบพร้อมเพย์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีพร้อมเพย์กรุณาไปผูกพร้อมเพย์ก่อน และถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือ ต้องไปธนาคารติดต่อถ้าแก่ใช่ไหม80 กว่าแล้ว70 กว่าจะ80 แล้ว ก็ต้องเซ็นหนังสือมอบอำนาจแล้วก็ให้ลูกให้หลานหรือคนใกล้ชิดไปธนาคารเอาเอกสารไปทำพร้อมเพย์ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว 9,000 บาทของหน่วยงานรัฐก็จะไม่ได้ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานฮะ
แล้วคือเจ้าหน้าที่เขาตอบไม่ได้ด้วยนึกออกไหมคะเขาก็บอกไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปถามตรงนั้นเดี๋ยวไปถามตรงนี้ไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารดูก่อน
เพราะเขาให้มันเป็นกฎระเบียบไงฮะว่า1 2 3 4 5 6 7 8ต้องทำอะไรบ้าง
มันก็เลยวุ่นไปหมดเลยวันนี้
มันพอยึดกฎกันคุณผู้ชมฮะเราก็ต้องยึดกฎนะผมก็เข้าใจได้เพราะรัฐบาลถ้าสมมติว่าไปแจกแบบมั่วซั่วไปหมดเลยและโดนสตง.
ต้องตรวจสอบ
มาตรวจสอบตายเลยทีนี้เอกสารก็ไม่ให้เก็บอะไรก็ไม่ให้เก็บ
แต่วันนี้คือเข้าใจไหมว่าเขาอะทุกซ้ำทุกซ้อนบ้านก็น้ำท่วมอะไรก็ไม่มีคือบางคนหมดตัวเริ่มจากศูนย์ไปหาเอกสารมาเอาเอกสารมาถึงก็เอกสารบางทีไม่ครบอีกขาดนู่นขาดนี่ต้องเซ็นต้องอะไรอีกแล้วคือเขาก็ไม่รู้เพราะนี่ก็คือเขาก็คือชาวบ้านตาดำๆตาสีตาสา
ชาวบ้านหมดเลยฮะคุณผู้ชม นั่นหมายความว่าระบบการจัดการวันนี้ผมก็มั่นใจว่าเขาก็คงจะไม่มีป้ายบอกหรอกมั้งว่า จุดที่1คุณมาจุดนี้นะแล้วคุณไปตรงนี้เป็นจุดที่2จุดที่3จุดที่
ค่ะ
4ถ้าไม่มีก็นั่นก็หมายความว่าเราไม่มีแผนรองรับในสถานการณ์ที่มีการฟื้นฟู
แล้ววันนี้เรื่องของการจัดระเบียบไม่มีเลยป้าอำธร70วันนี้ป้าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้นะมันมีหลายกลุ่มเช่นเจ้าของบ้านใช้แค่บัตรประชาชน ผู้เช่า
ต้องไปเอาสัญญาเช่ามา
บัตรประชาชนกับสัญญาเช่ามาเฮ้ยทำไมไม่แบ่งแถวทำไมไม่แบ่งโซนอ่ะทุกคนชุลมุนไปหมดแล้วทุกคนมีปัญหาหมดนึกออกไหมคะว่าเฮ้ยฉันมีแค่นี้ฉันเป็นคนเช่าฉันใช้อันนี้ได้ไหม
เอา
ทำไมไม่แยกโซนกันล่ะเจ้าหน้าที่เขาจะได้ตอบคำถามในเรื่องนี้ให้มันจบไปในกลุ่มนี้ไม่ใช่อิเละเคคะไม่รู้จะต่อแถวไหนถามอะไรเจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้เหมือนกันป้าบอกว่าไงรู้ไหมฉันมาตั้งแต่7 โมงเช้าตอนที่สัมภาษณ์ป้าอำพรเนี่ย11 โมง ยัง
8 9 10 11 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงที่เสียเวลาทิ้งบ้านมาอยู่ตรงเนี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห
อุตส่าห์ถ่อมาแต่เช้าเพราะเจ้าหน้าที่ประกาศอ้าวตรงนี้ไปต่อตรงนู้นครับกลุ่มนี้เดี๋ยวย้ายไปตรงนู้นครับ ไม่รู้เรื่องเลยจัดระเบียบกันยังไงไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วชาวบ้านสับสนกันไปหมดคุณผู้ชมคะป้าก็เครียดคือคนเราอะน้ำท่วมบ้านมันสูญเสียทุกอย่างก็เครียดมากอยู่แล้วและนี่จะเอาอีกเงินแค่นี้ไอ้ก้อนเนี้ยทำไมต้องทำให้มันวุ่นวายขนาดนี้สงสารคนแก่บ้างลูกเอ้ยสงสารคนพิการบ้างเพราะเงินไอ้ก้อนเนี้ยมันสำคัญกับชีวิตแล้วก็ครอบครัวเขามาก
คือในนี้ยายบ้านเช่าแต่ยายเป็นบ้านเช่าแต่เป็นในทะเบียนบ้านนั้นยายเป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
แล้วให้ยายไปตรงนู้นมั่งให้ยายมาตรงนี้มั่งยายทำไม่ถูกแล้วเครียดแล้วเครียดมากๆแล้วนี้
แม่มาได้กี่โมงครับ
มาตั้งแต่นู่นตั้งแต่เช้าแล้วนู่นหาไม่ถูกเอาคนนี้ก็ว่าไปตรงนั้นคนนี้เอาพอเข้าแถวเขาก็บอกว่าไปตรงนู้นแต่เราทำไม่ถูกงั้นเราทำไม่ถูกแล้วคนแก่
คือเจ้าหน้าที่พยายามพูดทำให้เราสับสนเนี่ยเหรอครับ
ใช่สับสนมากแล้วนี่ตอนนี้สับสนมากแล้วตัวเองหูก็ไม่ได้ยินหูพิการนะเนี่ยหูพิการคนพิการหูด้วย ต้องเข้าใจเจอปัญหาเยอะไหมคุณแม่
และเอกสารล่ะครับ
นี่เนี่ยเอกสารอยู่ในนี้อย่างนี้แล้วมันเปียกน้ำเปียกอะไรหมดเนี่ย
อ๋อนี่ เปียกน้ำด้วยใช่ไหม
อันนี้นี่เขาเปียกคือเปียกหมดคือทั้งบ้านไม่เหลืออะไรเลยนี่ลูก
เตรียมมาพร้อมแล้วแต่ตอนนี้เราคือสับสนเฉยๆ
สับสนแล้วพอ
จนเครียดเลย
ใช่แล้วพอก็บอกพอไปตรงนั้นบอกว่าไปตรงนี้พอบอกมาตรงนี้คงไปตรงนั้นมันแบบ
คุณผู้ชม
มันอะไรรู้ไหมมันเซ็ง มันเซ็งมันแบบ ให้มาก็มาแล้วคือคนแก่เห็นใช่ไหมคะเขาก็ลงทะเบียนก็ไม่ได้สมาร์ทโฟนอะไรก็วุ่นวายไปหมดไม่รู้จะกรอกยังไงมาเลยดีกว่า
คือหนึ่งคนที่มาหน้างานคุณผู้ชมฮะ ถ้าลงทะเบียนออนไลน์มาเอาแบบนี้ก่อนนะลงทะเบียนออนไลน์มา คุณแค่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลากรอก
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เข้าใจใช่ไหมไม่ต้องเสียเวลากรอกแต่ถ้าคนที่เขาไม่มีออนไลน์ที่แบบเนี่ย คุณป้าคุณตาคุณยายที่เป็นเจ้าของบ้านถูกไหมล่ะ
ค่ะ
มาปุ๊บขนาดวันนี้น้ำลดแล้วไปเจอสำเนาทะเบียนบ้านไปเจอทะเบียนบ้านตัวจริงด้วยนะ งอแบบบิดแบบเปียกไปหมดแล้วว่า ก็เอามา สำเนาเหรอฉันก็เอามากันไว้ในฐานะแบบคนเฒ่าคนแก่เนาะ
ค่ะ
ก็เอามากันไว้เนี่ยคุณผู้ชมลองดูสิฮะ เอามากันไว้ แต่ไม่มีอะไรเลยไม่มีระบบระเบียบในการจัดการเลยว่าคนนี้ลงทะเบียนออนไลน์มาแล้วใช่ไหมมานะเดี๋ยวมาเซ็นนะตรงนี้แถวนี้นะคนนี้แถวนี้คือยังไม่ได้ลงทะเบียนออนไลน์นะมารับเอกสารไปก่อนและไปกรอกตรงเต็นท์นู้นนะและกลับมายื่นใหม่ตรงนี้นะไม่มีระบบการจัดการแบบนี้ฮะ จนสุดท้ายแล้วมันก็วุ่นไปหมด พอวุ่นไปหมดทีนี้คุณผู้ชมฮะเขาก็บอกว่าอ๋อโชคดีแล้ว เราเนี่ยเป็นวัยรุ่นสร้างตัวแล้วมีบ้านแล้วเนาะแล้วบ้านน้ำท่วมด้วยเราลงทะเบียนในแอปมาแล้ว สุดท้ายคุณผู้ชมฮะวันนี้อย่างที่ผมเห็นข้างหลังแอปล่มฮะ ล่มทั้งระบบ
เปิดสักนิดนึงเป็นคลิปของเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาพยายามจะชี้แจงบอกเว็บลงทะเบียนรับเงินเยียวยาน้ำท่วม ล่มตั้งแต่ 9:30 น.ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้หน้าเว็บไม่ใช่คนนี้ให้ดูก่อนอันนี้คือชาวบ้านที่จะต้องลงทะเบียนด้วยตัวเองข้อมูลของชาว TikToker ท่านหนึ่งเขาบอกว่าพยายามจะลงทะเบียนแล้วปรากฏว่าหน้ามันเป็นแบบนี้กด
นี่
refresh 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 อุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้า ไม่ได้เรื่องเลยทำอะไรไม่ได้เลยคุณผู้ชมคะแล้วสุดท้ายให้ทำไง นี่มีข้อมูลเขาบอกว่าเว็บล่มนะคะหลายคนลองเข้าตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ดีตอนนี้ตัวเลือกคือพี่น้องต้องไปลงทะเบียนที่อปท.พื้นที่ประสบภัยแทน แล้วจะมีออนไลน์ไว้ทำไมนะอันนี้คือของประชาชนอันนี้ของประชาชนปรากฏว่ามีของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาจะต้องเป็นคนคีย์ข้อมูลเข้าระบบซึ่งมันจะต้องใช้ไอตัว Data เว็บไซต์เนี่ยตัวเดียวกัน
ก็คือคุณลุงคุณป้าที่มาต่อแถวเข้าเต็นท์เมื่อกี้เนี้ยที่มากรอกข้อมูลเนี่ยคุณผู้ชมฮะพอกรอกเอกสารเสร็จปุ๊บใช่ไหม
<laughs> ใช่ ค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มเจ้าหน้าที่
กลุ่มเจ้าหน้าที่ก็ต้องมา
เขาจะรับเอกสารเอาไปคุณเอาเอกสารไป
แล้วก็มานั่งพิมพ์
โอ้โห
แล้วสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะอ้าวโชคดี ระบบล่มฮะ วันนี้ที่บอกว่าวุ่นวายเฟลวันที่2คือ อยากพิมพ์ให้นะ
แต่
ระบบมันล่ม พอระบบล่มแล้วก็ไม่รู้จะแจ้งยังไงเพราะไม่รู้ว่าพูดออกมาได้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วล่มจริงฮะคุณผู้ชมแล้วไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการยังไงต่อด้วยนะเพราะระบบมันล่มไปแล้วอะแล้วเขาบอกไว้แล้วว่า
ค่ะ
มีบัตรประชาชนใบเดียวใช่ไหม วันนี้ยังไม่ต้องด่านะผมอยากทำอันนี้คือเจ้าหน้าที่บอกผมอยากทำให้ แต่ระบบมันล่มลองดูคลิปนี้ฮะ
สวัสดีครับผมนายกองจันทร์สว่างนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครวันนี้วันที่2เวลา 11.40 น.นะครับมาดูเจ้าหน้าที่คีย์ระบบ ชาวบ้านถามว่าทำไมเทศบาลเมืองสิงหนคร ชื่อของเขายังไม่เข้าระบบนะครับทำอะไรช้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมมาให้ดูของจริงเลย มีปัญหาอะไรบ้างพี่ เข้าไม่ได้ เนี่ยก็เข้าไม่ได้ reconnection fail try to loading page if เนี่ยเขาบอกว่าให้ลองกดใหม่เพื่อที่จะ loading แล้วมาข้างนี้มาเดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ข้างนี้เอานี้น้อง ตรงนี้เป็นไงบ้าง
ความโกลาหลของชาวบ้านที่ยื่นเอกสารอยู่ที่เทศบาลนครหาดใหญ่ส่วนที่นี่คือเทศบาลเมืองสิงหนคร
อันนี้คือสิงหนคร
ชาวบ้านไม่วุ่นเพราะชาวบ้านยื่นเอกสารให้พี่เขาไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเทศบาลเมืองสิงหนครก็คือระบบล่มเพราะฉะนั้นใครที่ส่งเอกสารไม่ทันเปิดให้ยื่นอีกครั้งวันพุธ งดนำเอกสารมาฝากหากหายขออนุญาตไม่รับผิดชอบทุกกรณีโปรดเชื่อใจนะนายกจะไม่ให้ใครตกหล่นแม้แต่คนเดียวหากข้อมูลท่านเป็นจริงแล้วก็บอกเลยว่าพวกเธอหยุด ไม่ต้องเช็ค หยุดเข้าระบบเยียวยาหากท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่คีย์ระบบอย่าเพิ่งเช็ค
เอ้า
รู้ว่าแคป รีบรีบ
แปลว่าอะไรนะ
รีบ
อ๋อรู้ว่าแคบอย่างนี้เหรอ
แคบเด้แคบหรือแคบทีมงานแคบ
แคบ
แคบ
แคบอ๋อ
เสียงยาวเสียงยาวรู้ว่าแคบแต่เจ้าหน้าที่คีย์ระบบไม่ได้เลยค่ะคนเข้ามาในระบบมากจนระบบล่มช่วยแต่ช่วยอันนี้น่าจะแบบช่วยด้วยหรือเปล่า
เออ
ช่วยด้วยค่ะเทศ
ช่วยตา ช่วยอย่างนี้
ช่วยตาช่วยด้วยและคนที่อัดคลิปเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกนึกว่าเจ้าหน้าที่ธรรมดาคุณผู้ชมคะพี่กองจันทร์สว่างท่านนี้คือนายกเทศมนตรีสิงหนครค่ะ
เออ เอา
ท่านนายกเลยค่ะ
ฮะ ท่านนายกเหรอ
ท่านนายกมาเองเลยค่ะแล้ววันนี้คลิปที่ต้องเผยแพร่ออกไปนายกบอกว่าโชคดีมากเลยเพราะทำให้ทุกอย่างเนี่ยได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที
อ๋อ ก็ปัญหาการลงทะเบียนเกิดจาก ฟังนะ ท่านนายกเทศมนตรีสิงหนครบอกเปิดหน้าเว็บลงทะเบียนที่มันล่มๆหน่อยก็ได้ฮะ บอกว่าเกิดจากระบบของปภ. ไม่สามารถเข้าระบบได้ ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถบันทึกข้อมูลเข้าระบบได้เหมือนกัน นี่คือคำตอบของชาวบ้านสงสัยว่าอ้าวเหตุใดทำไมมีบางคนได้เงินเยียวยาไปแล้วถ้าทำไมพวกหนูเนี่ยคีย์เข้าไปในระบบแล้วทำไมถึงไม่ได้เพราะระบบมันล่มพอระบบมันล่มมันก็จะไม่มีการประมวลผลพอไม่มีการประมวลผลการสั่งจ่ายเงิน 9,000 ก็ล่าช้าไปอีก ส่วนอื่นๆที่ไม่ได้เพราะพวกตนเข้าระบบกันไม่ได้เหมือนกันอ๋อมีสองส่วนท่านนายกกำลังจะบอกว่า ส่วนหนึ่งที่เข้าไปเช็คอะ คุณเช็คกันบ่อย
ชอบเข้าระบบเยอะใช่ไหม
คุณเช็คกันบ่อยเกินคนหาดใหญ่ คุณ อันนี้ไม่ได้ว่าท่านนะ
ไม่ใช่พอเรายื่นเอกสารเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย
เราก็อยากรู้ไง
มันจะขึ้นหรือเปล่าเราก็ refresh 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 อยู่นั่นไง
เราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันไปถึงกระบวนการไหนแล้วนะพอเช็คเข้ามาเรื่อยๆพอเข้ามาเยอะมากปุ๊บระบบมันล่มทำให้การประมวลผลสั่งจ่ายเงินช้านี่คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเจ้าหน้าที่อย่างผม
ค่ะ ค่ะ
พอระบบล่มผมก็คีย์ไม่ได้ชาวบ้านที่มายื่นเอกสารหน้างานเขาก็จะไม่ได้ลงในระบบพอไม่ลงในระบบก็จะไม่ถูกตรวจสอบพอไม่ถูกตรวจสอบก็จะไม่ประมวลผลไม่ประมวลผลก็จะไม่ได้ตังค์ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เสียหายเป็นทอดๆเพราะฉะนั้นแล้วท่านนายกบอกว่า ใครที่ลงทะเบียนแล้ว ตรวจสอบแล้ว1ครั้งไม่ต้องกด refresh ทั้งวัน เพราะเจ้าหน้าที่หนึ่งคือระบบมันล่มเจ้าหน้าที่ก็จะลงใหม่ของรายอื่นไม่ได้เหมือนกัน ผมฝากอันนี้ผมฝากเองนะไม่ใช่นายกผู้ฝากนะ ส่วนกลางของกรุงเทพกรุณาดูระบบหน่อยนะฮะ มันจะได้ไม่ล่มอีกวันพรุ่งนี้เนาะอายเขาอายคนหาดใหญ่เขาเพราะเขาก็เดือดร้อนจริง
ค่ะ ถูก
ฟังเสียงท่านนายกเทศมนตรีสิงหนครฮะ
ก็จะมาให้ทีมข้างหลังเนี่ยเราจะเรียกว่าทีมคีย์หรือว่าทีมกรอกข้อมูลลงในระบบเนี่ยครับจะเป็นตัวที่ปภ.ส่งมาให้เรากรอกนะครับปัญหาที่เราเจอเนี่ยครับ บางครั้งตัวระบบเนี่ยคีย์ข้อมูลไม่ได้แล้วก็มันก็โหลดนะครับ วันนี้วันที่2ตอน 11:40 เนี่ยครับผมได้ลงมาตรวจงานหนึ่งรอบนะครับตัวระบบเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาได้บ้างแต่มันก็ช้ามันก็เลยเป็นปัญหาในการคีย์ข้อมูลส่วนชาวบ้านก็จะถามครับว่าเอาข้อมูลมาตั้งแต่วันที่29 30ทำไมบางคนเขาได้เงินแล้วบางคนก็ได้เงินแล้ว เงินที่ได้นี่ครับก็คือในส่วนหนึ่งคือที่เราพยายามรีบคีย์ไปแล้วแล้วไอ้ส่วนที่กำลังที่ยังไม่ได้เนี่ยครับที่เราเก็บข้อมูลมาเนี่ยก็คือเราพยายามคีย์กันอยู่ข้อมูลทั้งหมดที่เราเก็บมาเนี่ยครับทั้งหมด 10,000 ประมาณ 11,000 ตอนนี้ ได้ไปแล้วประมาณ 6,000 6,000 7,000 เนี่ยครับเหลือประมาณ 3-4,000 เชิญเจ้าหน้าที่มาแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้กะจะทำกันทั้งคืนเลยกะจะคีย์ในส่วนที่เหลือเนี่ยให้หมดในส่วนที่เป็นของที่มีบ้านเลขที่นะครับเราก็จะมาให้
นี่ก็ ฝากบอกไว้ฮะวันนี้คือข้อมูลที่เราก็รวบรวมมาเฟลเนาะ
อืมอืมอืม ค่ะ แต่ว่ามีอีกเรื่องนึงสั้นๆนิดนึงพอมีเวลา เรื่องผู้เช่า วันนี้ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าสมมุติเราไปเช่าเราอยู่เราจ่ายค่าเช่าด้วยแล้วพอน้ำท่วมเราลำบากฉันติดอยู่ในบ้าน
อ๋อ อืม
เงินที่จะได้ 9,000 น่ะใครต้องได้เจ้าของตึกเจ้าของห้อง
อ่า
หรือว่าฉันซึ่งเป็นคนเช่าใครสมควรจะได้รับ คุณผู้ชมคะคือ
ก็เป็นผู้ประสบอุทกภัยไง
ของ ใช่ของในบ้านเป็นของเราไง
ก็ใช่ไงเขาถึงบอกว่าถ้าเป็นผู้เช่าปุ๊บเนี่ย
ของอ่ะถูกไหม
ผู้เช่าอย่างผมเป็นคนเช่าบ้านใช่ไหมล่ะแล้วผมเช่าบ้านแล้วผมเป็นผู้ประสบอุทกภัยในบ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้เช่าก็ได้นี่
เอาเอกสารมา ไม่ใช่แต่บางคนน่ะ เจ้าของบ้านจริงๆเขาก็มาแล้วบอกว่าเธอไปยื่นแล้วอ่ะแล้วเธอเอามานะนี่บ้านฉันไง
เอ้า
ฉันเป็นเจ้าของแต่ของในบ้านที่มันเสียหาย เขาก็ต้องซ่อมวันนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าเงิน 9,000 ใครต้องได้ลองฟังดูหน่อยค่ะ
9,000ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วสำหรับนักศึกษาแต่ว่าโดนน้ำท่วมปัญหาตอนนี้คือนักศึกษาที่ชาวบ้านนะทุกคนที่ว่าโยนตามหอนตอนนี้เจ้าของแต่ว่าเป็นเจ้าของบ้านแต่เขาปล่อยเจ้าตอนนี้มาใต้รูปซึ่งเอาไปเอาเบี้ยเองได้แล้ว9,000ซึ่ง9,000นะไม่บอกคนในเจ้าบ้านเลยฮะว่าเอาไปขึ้นเองแล้วซึ่งทีนี้มาพอเขาโรทีหลังว่าไปเอาเบี้ย9,000ก่อน อีมาแบ่งครึ่งซึ่งสิทธิ์ตรงนี้มันเป็นสิทธิ์สำหรับคนที่ว่าเขาโดนน้ำท่วมแต่บ้านเขาเจ้าเขาโดนน้ำท่วมเขาสมควรได้รับเบี้ยเยียวยาเพราะของเขาพังซึ่งเจ้าของเตือนไม่ใช่ว่าอีพังไอ้ไรบ้านเตือนก็โยดีซึ่งเตือนมาเอาเบี้ยก็9,000ซึ่งผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายเตะที่โต๊ะตอนนี้ภาคใต้โต๊ะกันระนาวแล้วและตอนนี้เบี้ย9,000ก็ไม่จ่ายได้ให้เขาไปตัดเตือนจากของหอก็ไม่รู้จะทำไรนักเลงพอเดี๋ยวกาวเราก็ต้องจ่ายเตือนถึงเป็นเพื่อกาวก็ไม่ใหญ่ลดได้รักบาทอยู่แล้วน้ำท่วมซึ่งเตือนมาเอาเบี้ย9,000เข้าไปลาวันนักนะเบี้ย9,000ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วสำหรับนัก
เอางี้นะ
เจ้าของก็ถ่ายรูปไปลงทะเบียนแล้วเงิน 9,000 เงินน่ะค่าเช่าผมก็จ่ายของในบ้านเขาแต่ของของผมนะ
เอางี้ในฐานะที่เคยเป็นคนเช่าบ้าน
ทำไมคะ เอาเหรอคะ
คนไม่ใช่คนเช่าบ้านผมพูดผิดคนเช่าหอพักมาก่อน
อะไร อ่ะ
เวลาเช่าหอพักเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าคุณเอาเงิน 9,000 ถูกไหมและถ้าน้ำมันท่วม
ใช่
แล้วถ้ามันเลอะคราบสีเนี่ยบนผนังอะ เวลาคุณจะออกจากหอเนี่ยนะเขาจะบอกเลยว่าอ๋อคราบนี้
อืม
เดี๋ยวต้องเก็บค่าทาสีนะเก็บตอนหลังย้อนหลังอีกแน่ๆล่ะฮะคุณผู้ชมแต่ข้าวของที่มามันก็ต้องแบบยัง
อืมอืม
9,000 หรอ
อืม
เจ๊ต้องแบ่งคนละครึ่งไหมหรือยังไงไหมเพราะสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะคนเช่าหอเอง ถ้าสมมุติว่าน้ำลดแล้วเราก็ต้องซ่อมห้องให้เขาให้กลับอยู่ในสภาพเดิมนะฮะ ในวันที่เราเช่าคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะใครที่เคยเช่าหอจะเข้าใจหัวอกนี้ดีเพราะเจ๊เจ้าของหอเองจะมาดูตาม พื้นและกระเบื้องแตกไปกี่รูกี่จุดอ้าวสีตรงนี้แปะสติกเกอร์วงไว้คุณต้องเสียตังค์เท่านี้เท่านี้เท่านี้
อ่า ไม่เป็นไรวันนี้มีคำตอบค่ะมีคนไปถามเจ้าหน้าที่เขาให้แล้วเขาบอกว่าคนเช่าเธอนั่นแหละ เธอยื่นได้แต่ในเอกสารเธอต้องให้เจ้าของห้องเซ็นมานะทำยังไงก็ได้ให้เขายอมเซ็น 9,000 เป็นของคุณแหละเพราะถือว่าคุณผู้เสียหายคุณคือคนที่อยู่เขาเอาคนอยู่เนาะเราต้องเซ็น นะอันนี้คือกรณีที่ไม่ได้มีสัญญาก็ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ได้ไปเอาลายเซ็นเข้ามาแล้ว 9,000 จะเป็นของคุณลองฟังเจ้าหน้าที่อธิบายหน่อยค่ะ
เดทเบียร์9,000นะครับว่าเบียร์9,000นั้นจะเป็นของใครระหว่างผู้เช่ากับผู้ปล่อยเช่าเลยขึ้นผมไปให้ข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วนะครับโดยตามคลิปนี้เลย
สัญญาเช่า กรณีไม่มีสัญญาเช่าจะมีหนังสือรับรองการเช่าบ้าน หนังสือรับรองการเช่าบ้านต้องกรอกข้อมูลของผู้ให้เช่าก็คือเจ้าของบ้าน แล้วก็กรอกข้อมูลของผู้เช่า กรอกข้อมูลบ้านหลังที่เช่า ให้ผู้ให้เช่าเซ็นผู้เช่าเซ็นหาเพื่อนบ้าน2 คนเป็นพยานให้หน่อย2 คนเซ็นรับรอง
แล้วกรณีผู้เช่าไม่ใช่ผู้ให้
ไม่เป็นไรฮะคนเช่าถ้าอยู่บ้านชั้น2ก็ขอให้ได้แต่ถ้าอยู่บ้านชั้น1ที่น้ำมันท่วม ถ้าเก็บตังค์ 9,000 เอาไว้ตอนออกอ้วกแน่ฮะ เพราะเจ้าของหอเล่นยับแน่นอน
บอกคุณนะเอาไปแล้วคุณนะจัดการเอง
แล้วคุณน้าเอาไปแล้วคุณน้าไปทาสีนะอย่ามาว่าผมนะ
นะ